Hello everyone. How are you today? How are you today? Today I'm good. Today I'm good. สวัสดีครับนักเรียนทุกคน เป็นยังไงบ้างครับ สบายดีไหมครับวันนี้ วันนี้ I'm good. วันนี้ฉันสบายดีนะครับ โอเค วันนี้นะครับเรามาต่อจากครั้งที่แล้วนะครับ เรามา Open your English book to page 80 80 exercise 5 exercise 5 นะครับ Read and then ask and answer. Read and then ask and answer. Read แปลว่าอะไรครับ อ่านใช่ไหม Then แล้วก็นะครับ then แปลว่า แล้วก็หรือหลังจากนั้น ask and answer ถามและตอบ โอเคนะครับ อันนี้เดี๋ยวครูอ่านให้ฟังก่อนนะครับ After school activities name Betty ดู schedule อันนี้นะครับ schedule คือตารางนะครับ ตารางด้านบนนี้นะครับ After school แปลว่าหลังเลิกเรียนนะครับ After school activity กิจกรรมหลังเลิกเรียนนะครับ Activity แปลว่ากิจกรรม กิจกรรมหลังเลิกเรียนนะครับ Name ชื่ออะไรล่ะ ชื่อ Betty นะครับ นี่คือตารางที่ 1 ส่วนตารางที่ 2 นะครับ มาดูตารางที่ 2 ด้านล่าง After school activities After school activities name Anna name Anna กิจกรรมหลังเลิกเรียนของใครครับ ชื่ออะไรครับ Anna นะครับทำอะไรบ้าง โอเคอ่ะเดี๋ยวให้นักเรียนออกเสียงตามครูนะครับ After school activities name Betty. One more time. After school activities name Betty. อ่ะทีนี้เรามาดู schedule ของ Betty นะครับว่าแต่ละวันเนี่ย after school เขาไปทำอะไรบ้าง On Monday นะครับ เราก็มาดู on Monday ครูลืมชี้ลูกศร I'm sorry เดี๋ยวเรามาอ่านใหม่นะครับ อ่านใหม่เมื่อกี้ลูกศรครูไม่ได้ชี้นะครับ โอเค After school activities name Betty. After school activities name Betty.
หลังเลิกเรียนนะครับ กิจกรรมหลังเลิกเรียนนะครับ After school แปลว่าหลังเลิกเรียน activities แปลว่ากิจกรรม name ชื่อ Betty เขาชื่อ Betty นะครับเอาโอเค มาดู on Monday Monday Tuesday Saturday นะครับ3วันนี้ Monday Tuesday Saturday Monday คือวันอะไรครับ วันจันทร์ Tuesday วันอังคาร Saturday วันเสาร์นะครับ แสดงว่าเขาเรียนถึงวันเสาร์นะคนเนี้ยMonday Tuesday Saturday 3 วันเนี้ย after school activity เขาคืออะไรนะครับ ในช่วงเวลาต่างๆ เขาไปทำอะไรนั่นเอง โอเค อ่ะ มาดู Monday Monday 6 o'clock 11 o'clock เขาทำอะไรไหม ไม่ได้ทำนะครับ 5 o'clock ทำอะไรไหม ไม่ได้ทำ แต่ 6 o'clock เนี่ยเขาไปทำอะไรครับ play badminton นะครับ Betty play badminton โอเค on Tuesday Tuesday เวลา 11 o'clock ไม่ได้ทำอะไร 5 o'clock play football นะครับ 6 o'clock ไม่ได้ทำอะไรนะครับ On Saturday 11 o'clock football แสดงว่าเขาเรียนแค่ตอนเช้าช่วงเช้านะครับ หลังจากนั้นเขาก็เลิกเรียนนะครับ ในวันเสาร์เขาก็ไป play football play football แล้วก็5โมงทำอะไรไหม ไม่ได้ทำอะไร6โมงทำอะไรไหมครับ No no activities นะครับ ก็จะมี on Monday Betty play badminton on Monday. Betty play football on Tuesday at 5 o'clock. Betty play football at 11 o'clock on Saturday. โอเค ทีนี้เรามาดูของแอนนาบ้าง After school activities name Anna นะครับ อ่ะ มาดู Tuesday Thursday Saturday นักเรียนสังเกต Tuesday กับ Thursday นะครับ เขียนคนละแบบนะ อันนี้เขามี activity คือ Tuesday Thursday แล้วก็ Saturday เอามาดู 11 o'clock on Tuesday ไม่ได้ทำอะไร no activity นะครับ 5 o'clock 5 o'clock เขา play football sorry sorry play baseball ไม่ใช่ football นะครับครูออกเสียงผิด เป็น baseball ต่อไป 6 o'clock Anna plays the guitar เล่นอะไรครับกีตาร์นะครับ play the guitar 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 Thursday Thursday 6 o'clock play baseball. Saturday 11 o'clock play volleyball นะครับนี่คือกิจกรรมของแอนนา นอกนั้นก็เวลาอื่นก็ไม่ได้ทำอะไรนะครับเราต้องดูเวลาดูวัน โอเคไหมครับ Tuesday เขามี two activities นะครับ มี two activities ทำกิจกรรม 2 อย่าง Thursday 1 อย่างเวลา 6 โมง แล้วก็ Saturday 1 อย่างเวลา 11 นาฬิกาอ่ะ next พอเราดูตารางไปแล้ว เรามาฝึกพูดกันนะครับ ทีนี้ถ้าเราจะถามเพื่อนว่าคนนั้นคนนี้ทำสิ่งนี้ตอนวันนี้ใช่ไหม เราจะถามว่าอย่างไร และจะตอบยังไงนะครับ โอเค เด็กผู้ชายนะครับ หมวกสีแดงคนนี้นะครับ เขาก็ถามเพื่อนว่า Does Anna play baseball on Saturday? Does Anna play baseball on Saturday? And repeat after me ครับ Does Anna play foot sorry Does Anna play baseball on Saturday? Does Anna play baseball on Saturday? แอนนาเนี่ยเล่นอะไรครับเบสบอลวันเสาร์ไหม ถ้าเห็น does เห็น do ขึ้นต้นนะครับ แสดงว่าจะถามว่าไหมไหมนะครับ Does Anna play baseball on Saturday? ถ้าคำตอบแน่นอนครับ ถ้าเห็น do เห็น does เห็น does ขึ้นต้นนะครับคำตอบก็ต้องเป็น yes no เท่านั้นนะครับ ต้องเป็น yes no เท่านั้น คนนี้ก็เลยตอบว่า no she doesn't ถ้า no ก็ต้องเป็น doesn't นะครับ เพราะว่ามันขึ้นต้นคำถามขึ้นต้นด้วย does นะครับ ไม่หล่อนไม่ได้ทำ เขาก็เลยบอกว่าหล่อนทำอะไรบ้างนะครับ อันนี้สิ้นสุดหนึ่งประโยคแล้วนะ no she doesn't แล้วใส่จุดเนี่ยคือสิ้นสุดประโยคนะครับ แล้วก็เป็น she อะไรครับ she plays volleyball เราก็ไปดูตารางเมื่อกี้ครับ she plays volleyball แสดงว่าวันเสาร์เนี่ยเขาไม่ได้เล่นเบสบอลนะครับ แต่เขาเล่นอะไรครับ volleyball แอนนาเล่นวอลเลย์บอล เราก็ไปดูตรงตารางของแอนนาเมื่อกี้นะครับ เขาถามว่า Does Anna play เรามาดูตารางของแอนนาใช่ไหมครับ Does Anna play baseball on Saturday? เนี่ย Saturday ไม่ได้ play baseball เลยนะครับ Saturday play อะไรครับ volleyball เห็นไหม เราก็เลื่อนมาดู ในหนังสือเรานะครับ หนังสือเราอยู่ที่หน้า 80 นะลูกครูลืมบอกไป อยู่หน้า 80 นะครับ 80 80 Open your English book to page 80 นะครับ หน้า 80 No, she doesn't. She plays volleyball. อ่ะทีนี้เด็กผู้ชายสวมหมวก ก็เลยถามต่อว่า Does she play the guitar on Tuesday? Does she play the guitar on Tuesday? เด็กผู้ชายคนนี้ก็เลยตอบว่า Yes, she does. เห็นไหมครับ ถ้าทำก็ตอบ yes. Yes, she does. She plays the guitar on 6 o'clock. She plays the guitar on 6 o'clock. ใช่หล่อนทำหล่อนเล่นกีตาร์เนี่ย เวลา 6 โมง โอเคไหมครับ ในวันอะไร Tuesday นะครับ ใช่ไม่ใช่ แล้วก็กลับมาดูตารางครับ แล้วก็กลับมาดู schedule ของแอนนาไหมนี่ Tuesday เนี่ยคือเล่นกีตาร์ตอน 6 โมง โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาฝึกออกเสียงใหม่พร้อมกันนะครับ Does Anna play baseball on Saturday? Does Anna play baseball on Saturday? No, she doesn't. She plays volleyball. No, she doesn't. She plays volleyball. Does she play the guitar on Tuesday? Yes, she does. Yes, she does. She plays the guitar on 6 o'clock. She plays the guitar on 6 o'clock. โอเคนะครับให้นักเรียนฝึกพูดนะครับ ฝึกอ่าน ฝึกพูด Next. ทีนี้ตัวนี้ exercise 6 เรามาฝึกอะไร ask and answer กันนะครับ ask and answer ถามแล้วก็ตอบนะครับคนใส่เสื้อขาวนะครับอ้วนๆเนี่ยเขาถามว่า Do you play tennis? แล้วคนใส่เสื้อหมวกก็ตอบว่า Yes, I do.
แล้วคนนี้ก็เลยถามว่า Can you play ping pong? Can you play ping pong? เด็กผู้ชายใส่หมวกก็เลยตอบว่า No, I can't. No, I can't. อ่ะ one more time นะครับ Do you play tennis? Yes, I do. Can you play ping pong? No, I can't. นักเรียนสังเกตนะครับ ถ้าคำถามขึ้นต้นด้วย do เห็นไหมครับ คำตอบมันก็เป็น yes I do ถ้าเป็น no ก็เป็น no I don't นะครับ ถ้าไม่ก็ตอบ no I don't นะ แต่ทีนี้มาดู Can you play ping pong? คุณเล่นพิงพองได้ไหมนะครับ ตรงนี้จะแปลว่าเล่นได้ไหม ได้ไหม ได้ไหมนะครับ อันนี้ถามว่า do you play tennis? คุณเล่นเทนนิสไหม โอเคไหมครับ แต่พอ can you play ping pong จะถามว่าคุณเล่นได้ไหมนะครับ can you แปลว่าได้ไหม อันนี้แปลว่าไหมนะครับ คุณเล่นเทนนิสไหมนะครับ และตัวนี้ถามว่าคุณเล่นพิงพองได้ไหม ถามถึงความสามารถนะครับ คุณสามารถเล่นปิงปองได้ไหม เออ นะครับ แล้วตอบว่า no I can't ถ้า yes ก็ yes I can นะครับ yes I can พอเป็น no ก็ no I can't ย่อมาจาก cannot นั่นเองนะครับ no I can't สังเกตนะ ถ้ามันขึ้นต้นด้วย do ก็ do yes I do ขึ้นต้นด้วย does ก็ does นะครับเวลาตอบก็ต้องลงท้ายด้วย does ตัวนี้ can you play ping pong ขึ้นต้นด้วย can ก็ต้องเป็น ถ้าเป็นปฏิเสธก็เป็น can't ถ้าเป็น yes ตอบ yes ก็ I can ก็เป็น can นะครับ นักเรียนสังเกตดีๆนะสองประโยคนี้ เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนนะครับ Everyone do exercise in your activity book. You take out your activity book, open to page. Everyone open to page 60 นะครับ หน้า 60 นะ เห็นไหมโอเค อาจจะไม่เห็น มันจะไม่ชัดนะครับ หน้านี้นะครับ หน้า 60 นะครับ หน้า 60 นะ เปิดหนังสือไปที่หน้า 60 ให้นักเรียนนะครับทำ exercise 5 ทำ exercise 5 นะครับทำแบบฝึกหัดที่ 5 นะครับ แบบฝึกหัดที่ 5 เนี่ยจะมีรูปภาพ 2 รูปใช่ไหมครับ รูปหนึ่งจะเป็นรูปของ dentist คือหมอฟันนะครับกำลังรักษาคนไข้อยู่นะครับ แล้วก็อีกรูปหนึ่งคือรูปเด็กผู้หญิงกำลัง playing tennis นะครับกำลังเล่นเทนนิสอยู่นะครับ โอเค อ่ะ number one เขาบอกว่าอะไร This is Monday นี่คือวันจันทร์ใช่ไหมครับ She start work at 8 a.m. เริ่มทำงานตอน 8 โมง ส่วน number two บอกว่า Mandy isn't working now. She's playing tennis. โอเค อันสองภาพนี้คือคนคนเดียวกันนะลูกเขาเป็นหมอฟันเขาโตแล้ว เมื่อกี้ครูบอกว่าเป็นเด็กผู้หญิงใช่ไหม อันนี้เป็นผู้ใหญ่แล้วเมื่อกี้ครูดูผิดนะครับ เขากำลังบรรยายเรื่องราวของแมนดี้นะครับ เขาบอกว่าวันนี้มัน Mandy isn't working now. Mandy ไม่ได้ทำงานตอนนี้นะครับ She's playing tennis. หล่อนกำลังเล่นเทนนิสนะครับทีนี้ picture อะไร is about habit นะครับ habit แล้วก็ picture ไหน picture 1 หรือ picture 2 is about now. ถ้าตอนนี้สังเกตง่ายๆคือมันจะมี verb to be แล้วก็กริยาเติม ing ใช่ไหมถ้า now นะครับตอนนี้ แต่ถ้าเป็น ทำประจำ นะครับ ก็ จะอะไรครับ ก็เป็น picture 1 นะครับ ช่องแรก picture 1 is about habit, picture 2 is about now โอเคนะ เอาต่อไปแล้วก็ข้างล่าง 1 2 3 4 5 เนี่ย ให้นักเรียนนะครับ circle the correct answer ก็คือให้นักเรียนวงกลมคำที่มันถูกต้องตัวสีดำๆนะครับ ตัวสีดำๆนะครับ ให้นักเรียนวงกลมนะ ถ้าอันไหนที่มันเป็น ทำเป็นประจำ นะครับทำเป็นประจำเป็นกิจวัตรประจำวันเลยเนี่ย กริยาคำนั้นจะไม่เติม ing โอเคไหมครับ แต่ถ้า มีคำว่า now อยู่ด้วยนะครับ มีคำว่า now อยู่ด้วย แสดงว่าจะต้องเติม ing นะครับ จะต้องมี verb to be ข้างหน้าแล้วก็กริยาเติม ing นะครับ แต่ถ้าบอกว่าทำ every week หรือ at เวลานั้นเวลานี้นะครับ ก็จะ ไม่มี verb to be เติม ing สังเกตนะครับ แต่ถ้าบอกว่า now ลงท้ายเนี่ยขณะนั้น กริยาจะต้องมี verb to be ข้างหน้า และกริยาจะต้องเติม ing แสดงว่ากำลังกระทำอยู่นะครับ ให้นักเรียนลองวงกลมดูนะครับ circle ดูเลือกคำที่มันถูกต้องนะครับ อันนี้เขาทดสอบเรื่อง present simple tense กับ present continuous tense นะครับ เปรียบเทียบ present simple tense คือ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นประจำ มักจะมีคำว่า every every ด้วย หรือบอกเวลา นะครับว่าทำตอนไหนนะครับ โอเค อ่ะ ทีนี้ ข้อ 6 number 6 นะครับทำด้วยตัวนี้ใช้ do does หรือ don't หรือ doesn't เมื่อกี้ครูเพิ่งอธิบายเสร็จไปนะครับว่าอันไหนที่มันเป็น do เวลาตอบก็ต้องเป็น do นะครับ ถ้าตอบ yes no นะ อันไหนที่เป็น does ก็ต้องเป็น does แต่เราต้องดูที่ประธานด้วยนะครับ อันไหนที่ can ก็ต้องเป็น can't หรือ can นะครับ แต่ถ้าเป็นคำถาม ถ้าคำตอบมันเป็นมี can แน่นอนคำถามก็ต้องขึ้นต้นด้วย can คำตอบเป็น do หรือ does คำถามแน่นอนก็ต้องเป็น do หรือ does นั่นเอง สรุปวันนี้คือเราทำ exercise 5 นะครับ แบบฝึกหัดที่ 5 แล้วก็ exercise 6 นะครับ complete the sentence with do หรือ does หรือ don't หรือ doesn't can หรือ can't ถ้ามันขึ้นต้นประโยคนะครับ นักเรียนต้องเปลี่ยนจากตัวพิมพ์เล็กตัวด้านหน้านะครับ ของคำนั้นให้เป็นตัวพิมพ์ใหญ่อย่าลืมนะครับ แต่ถ้ามันอยู่ท้ายประโยคเราไม่ต้องเปลี่ยนครับก็เอาคำคำนั้นมาเติมได้เลยนะครับ เขาให้เติมคำว่าอะไร ข้อ 6 do does don't doesn't can หรือ can't นะครับ โอเค see you again next time. Goodbye.